วันนี้เรามาทำเหลาปลาหมึกกันค่ะ อันนี้ก็เอาปลาหมึกมาลวกก็นะจ้าลวกให้สุกนะจ้าบ่แม่นปอบเด้อเด้ว่าสิได้กินดิอ้าเอียนมาดังนางยังอยู่นี่นางไรแมงมันหยังโอ้เฮ็ดหน้าเฮ็ดตา
ตอนแรกก็ว่าสิไปเฮ็ดซอยแล้วแต่บัดสีขี้คร้านก็เลยทำท่าไปกล่อมหลานนอนหลับซื่อ
อันนี้ก็มาเก็บผักชีใบเลี่ยเด้อจ้า
อีนี่มึงคือว่าอันนี้ดูคักแท้มึงเก็บไปติล่ะมึงอันนี้เอ้าตัดมามึงมาเก็บทั่วละ
มาเก็บบักทั่วยายสมรักเด้อจ้าแล้วปลูกต้นเดียวเกิดที่หามากูนะเว้ยกินอิ่มเบิดบ้านเบิดเมียง
ใส่ยาบ่ใส่ยาเก็บลูกเดียวบ่สนใจผู้ใดทั้งสิ้น
อ้ายายอิหยังนี่ยายเสียสมๆนี่
ยายบ่อาบน้ำตะนี่
หน้าก็บ่ล้างเอ้ยผู้สาวล้างผักผู้สาวโอ้โอ้โอ้
อ้าตัดมาหายายนี่อีกแล้วสัวแม่ผู้ใดหนีไล่แล้วไปอาบน้ำหลายเที่ยแล้วจนเที่ยงก็บ่ไปอาบน้ำจักเทื่อ
โอ้ยนี่ยาให้บ่ออกรีบหากันบ่บ่รู้เรื่อง
ขออนุญาตแปลด้วยจ้าอองลี่บอกว่าตอนนี้เรากำลังถึงขั้นตอนการจัดจานให้สวยงามแล้วก็แม่ยายเสือสมก็มายืนเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะตามภาษาเราเออข้าตาฝอยข้าตาบอกบ่ไปอาบน้ำจักเที่ยซั่วสิแล้ว
ข้าตะฝอย บัดนี้ก็พาทุกคนมาตำหนวดปลาหมึกได้บัดนี้อันขั้นตอนแรกอะเด็ดบักพริกก่อน
โอ้ยจะว่าอีหยังบุ๋งเข้าใจบ่แม่งแปลด้วย
ลูกกูบอกว่าให้ตำบักพริกตำให้มันแหลกๆตำใส่กระเทียมแล้วก็เด็ดบักทั่วลงไป
บักทั่วกับบักทั่วลักมาจากต้นนั่นล่ะต้นมีต้นเดียวของแม่ยายสมรักหั่นล่ะจ้า
โดกคักพี่น้องเอ้ย
เออดกคักดกแน่มีอยู่สามหน่วยละที่หาได้เบิดต้นน่ะนะ
อะโยะโยะโยะอาฝนมีดคือข้าขวดอะควักกักควักกัก
ใส่บักเขือเทศลงไปจ้าอย่ารอซ่าทีนี้ใส่ไปเลยใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยว่ามันคือจังผงชูรสนั่นล่ะ
โอ้เป็นแต่แซ่บบ่โตพูดอะพูดอะเอ้ยหยอดปลาแดกลงไปเอาบ่แม่นหยอดแล้วนี่เขาเอิ้นว่าเทกเด้อนี่
หันไปอีกทางนึงตาเราก็สิเข้าใจว่ากำลังเฮ็ดแนวกินมั้งแล้วก็เลยบอกว่าลาลามาเอาของเขามาเอาของเขาไปกินหวายบ่เคยกินนี่แล้วตำเราก็เขาไม่ได้กินในดอกซื่อๆอ้าวบัดนี้เฮาก็มายวกยวกยวกให้เข้ากันในข้าวน้ำข้าวเนื้อ
แล้วเราก็มาใส่ตัวพระเอกของเรานะคะนั่นก็คือปลาหมึกปลาใจของเรานะคะนี่ก็ใส่ลงไปนี่ผักหอมเปรย์กับฉีกฉีกลงไปบัตตานีก็มายั่วใส่กันจะยั่วยั่วเออปูน่ะเป็นตาแซ่บแห้งพูดเว้ยเป็นตาตอนใหญ่ๆอุปูอีปี
หวายพูดอะไรอีปุอีปีพะนะเมื่อกี้นี่ฉันได้ยินนะ
เน่หน้าตาเราปลาหมึกของเราได้จ้ะพักหนึ่งสวนกับปลาหมึกอีกหนึ่งโลนะคะแต่แซ่บคักเสร็จแล้วค่ะตำเราของเรานะคะ
หลังจากนี้ก็สิเป็นการซิมของเฮานะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอะให้ทายก่อนทายรูปก่อนแผนกเซลฟี่
มาเด้อพี่น้องมากินเหลาปลาหมึกแซ่บๆโอ้แขกรับเชิญเฮาแหมคุลีล่ะป้าป้ารู้ยาย
มันจากโมงจากงามแล้วค่ะยายกว่าจะลุกได้บังดูน้ำกับหัวก็อาบล้านกับย่านตื่นสมกับการเป็นสมรักขันเดียว
แล้วง่ายดอกยายสมรักนี่ทางพี่กับนางฝอยเอ้ยแบบพื้นคนเดียวบ่แม่นเบิ่งผู้บ่าวตัวเดียวนี่นะคะแขกรับเชิญของเร
นี่นะคะแขกรับ
พูดพูดอีหยังสัญญาพวกเธอนี่เอ๊ะเผลอมาได้เนาะนี่ลูกนี่เนาะ
า
ไม่มีอะไรจ้ะแม่แค่ลูกจะท้าว่ามื้อนี้รสชาติของการเฮ็ดเหลาปลาหมึกเป็นจังใดแม่ลองอธิบายรสชาติออกมาสิ
<laughs> รสชาตินี่แม่จำได้ดี ตอนลูกอยู่ปสองลูกเฮ็ดสู้แม่กิน รสชาติแบบนั้นเลยลูก
โอ้ยแม่รสชาติคือกินขี้คอนดอกที่เต็มตอนสมัยหน่อยๆก็ยังเจอได้อยู่มันบ่แม่นแบบนั้นมันแซ่บก็ได้
กระแซบอยู่ของลูกกันนะแต่ของแม่นี่มันเป็นจอยลอยอยู่นี่
จังสั่นติแม่ โอ๊ย ผู้ข่อยพากันไปหากินต่อดอก เจ้านี่จังหวะอีหยังดอก มาเด้อพี่น้อง บายบาย
บายบาย